หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้หลังจากที่เราเกริ่นกันเอาไว้ว่า
ครับ
เมื่อวานมีการประชุมบอร์ด EV
อือหือ
แล้วก็มาตามนัดละ
ครับ
ไม่เลื่อนไม่เห็นด้วยไม่มีละทุกอย่าง
อ่า
โฟลหมด
โปรโมท <laughs> สุดท้ายก็ประชุมจริง แล้วก็มีผลออกมาจริงด้วยนะเมื่อวานนี้ แล้วก็เป็นผลต่อสืบเนื่องมาถึงหุ้นวันนี้หลายๆหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ EV เนี่ย
ครับ
ก็มาจริงเหมือนกันในวันนี้นั่นเองนะครับ
ใช่นะครับก็เป็นที่มาที่เมื่อวานนี้นะครับทางด้านที่ประชุมของบอร์ด
ครับ
EV เนี่ย
ครับ
มีมติเห็นชอบนะครับที่จะให้เสนอต่อครม.ภายในเดือนนี้
อือหือ
ในประเด็นเรื่องของมาตรการทางด้านภาษี
อ่า
ในการสนับสนุนการผลิตแบตเตอรี่ด้วยการใช้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีสรรพสามิตจาก 8% เหลือเพียงแค่
ครับ
1% นะครับรวมถึงมาตรการที่สำคัญคือการให้เงินสนับสนุน
อือหือ
วงเงิน 24,000 ล้านบาท
ครับ
วงเงินตรงนี้นำไปใช้เพื่อส่งเสริมให้เกิดฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจรในประเทศ
อือหือ
อย่างที่เราบอกกันไปว่าแบตเตอรี่ถ้าเราไปดูรถ1คันคุณสุภชัยเป็นแฟนรายการนะฮะ
ครับ ฮะ
เงินที่เราเสียไปในการซื้อรถ1คันเนี่ยเป็นแบตเตอรี่เนี่ยประมาณสัก 60-70% ละ
โอ้เกินครึ่งเลยนะ
เกินครึ่ง
เกินครึ่ง
นอกเหนือจาก นวัตกรรมเครื่องยนต์
ครับ อือหือ
ไฟฟ้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า
ครับ
รวมถึงรถ EV เนี่ยนั่นคือแบตเตอรี่
อือหือ อืมครับ
เพราะอย่างที่บอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของการกักเก็บการที่เป็นการขับเคลื่อน
ครับ
นะครับเรื่องของยานยนต์ต่างๆก็เลยเป็นที่มาที่รัฐบาลเองก็เห็นความสำคัญตรงนี้
อืม
จึงนำไปสู่ในเรื่องของมาตรการที่จะทำให้บ้านเราเนี่ยเกิดการผลิตแบตแบบไม่ต้องมีการนำเข้ามาละ
อ่าอ่าอ่า
ผลิตในประเทศได้
อ่าฮะ
แล้วราคาถูกลง
อ่าใช่
ทุกอย่างดีขึ้น
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลประชุมเมื่อวานนี้คือมันมี2ส่วนอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงก็คืออันดับแรกคือภาษีสรรพสามิตเนี่ยจาก 8ใช่ไหมเหลือ1จากเดิมต้องเสีย
ครับ
8% ก็เหลือ 1% แน่นอนฮะมันก็จะทำให้ต้นทุนของแบตเตอรี่เนี่ยจะถูกลงและอันที่2เนี่ยโรงงานผลิตแบตเนี่ยได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยในแง่ของเงินอุดหนุนจะเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาอยู่นะครับ
ครับ
retail มันมีเยอะนะครับว่าแต่ละโรงเนี่ย คำนวณกิโลวัตต์เอาต่อชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยมัน จะคิดเป็นเท่าไหร่เนี่ยซึ่งแต่ละแบตเนี่ยมันมีความจุที่แตกต่างกันไปก็จะได้ที่มีความแตกต่างกันไปแต่ที่แน่ๆวงเงินเนี่ย 24,000 ล้านที่เขาเตรียมไว้ให้ มี2ส่วนนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่าอ้าวแล้วออกมาแบบนี้ใครล่ะได้ประโยชน์บ้าง
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของพาดหัวข่าววันนี้ที่บอกว่าในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นเป็นพาดหัวข่าวใหญ่เลยนะบอกว่า EA รับเต็มอุ้มแบตรัฐอุ้มแบต
นี่ไง
ลดภาษีพ่วงเงินอุดหนุนนะ ถามว่า EA ทำไมรับเต็มเพราะปัจจุบันเนี่ยครับ EA เนี่ยเขามีเรื่องของEV เนี่ยอย่างที่เมื่อวานเราพูดคุยฮะเรื่อง
ครับ
รถเมล์ NGV เขาก็มีแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องขสมกที่เขาจะประมูลด้วย
ครับ คือจริงๆ EA เขาก็ผลิตแบตเตอรี่อยู่แล้ว
เขามีโรงแบตอยู่ตอนนี้นะฮะ
ถูกไหมฮะ เเดิมทีคุณอมรก็พูดคุยกับคุณสุภชัยคุณบุรพาบอกว่าแม้จะไม่มีมาตรการการสนับสนุน
อือฮึ อ่า
EA ก็กำลังขยับขยาย
ครับ
ในการที่จะทำให้ต้นทุนของเขาเนี่ย
อือฮึ
มันลดลงเรื่อยๆ โดยการเพิ่มเรื่องของปริมาณ
ใช่ อือฮึ
ในยานยนต์ในกลุ่มต่างๆเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืมก็เรียกว่าคือให้มันเกิด economy of scale แต่อันนี้พอได้ลดภาษีสรรพสามิตลงไปเรื่องของได้เงินอุดหนุนลงแบตด้วยมันก็ยิ่งทำให้ไอ้ตัวเนี้ย มันลดลงไปเรื่อยนะคือต้นทุนลดไปเรื่อยลดลงไปแน่นอนนะราคาขายอาจจะต้องลงนะต้องลงแต่อย่างน้อย margin มันดีขึ้น
ครับ
สำหรับ EA นะครับอันนี้ก็จะถือว่ามีความ เป็นหุ้นหนึ่งที่เรียกว่ามันเห็นภาพได้เร็วสุด
อืม
สำหรับโรงแบตนะครับอีกหุ้นหนึ่งที่น่าสนใจวันนี้ก็ดูเหมือนราคาก็บวกขึ้นมาตาม EA เหมือนกันก็คือ GPSC
ครับ
อันนี้หุ้นในกลุ่มของปตท.
อ่า
อันนี้เขาก็มีแผนที่จะผลิต จะสร้างโรงแบตเตอรี่เหมือนกันซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับกำลังดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้เหมือนกันอันนี้ในแง่ของโรงแบตนะ สำหรับตัวของ GPSC ตรงนี้จะได้ประโยชน์นะครับเพราะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าไอ้สองหุ้นวันนี้ทั้ง GPSC และ EA เนี่ยวันนี้แหมก็คือว่าราคาตอบรับในเชิงบวกนะครับแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ตกแค่นั้นครับคุณจตุพรครับมันจะมีหุ้นที่เกี่ยวเรื่องว่าหากว่าโรงแบตเตอรี่ได้รับการสนับสนุนแน่นอนเป็นการดึงนักกลุ่มทุนที่เป็นผู้ประกอบการเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยจากต่างชาติเข้ามาบ้านเราด้วย
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็น่าสนใจคือนิคมอุตสาหกรรม
อืม
WHA เอยอมตะเอยนะฮะที่แน่นอนฮะสองหุ้นเนี่ยที่เป็นในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ อย่าง WHA เห็นชัดคือ BYD เข้ามาแล้วใช่ไหมฮะมันจะมีโอกาสที่จะ กลุ่มทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง EV น่าจะมามากขึ้นอันนี้ก็ถือเป็นจุดที่น่าสนใจครับติดตามดูฮะวันสองวันผมว่าหุ้นกลุ่มพวกนี้คงจะตอบรับเรื่องนี้อย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับ
นะครับก็น่าจะตามกันต่อด้วยนะครับในประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น